แผนที่ทะเลทรายอีกแล้วนะครับทุกคน
โอ้
ให้มันเปิดไฟไป ไฟหนึ่งโคตรต้ามัน
<laughs> โอ้ยโดดเลย
เอ๊ะเออตะกี้
เอ้า ไม่โดด
เมื่อกี้ถ้ามีเมื่อกี้ตอนลองถ้าพี่ไม่ตามแต่นะต่อแล้วเนี่ย
<laughs>
น่าจะวิ่งหนีพอจะวิ่ง
ผมจะวิ่งไล่มัน ตอนนี้อะ
Thank you.
พี่บูมเป็นคนโดดนะครับ <laughs> ลงไหนดีรอบนี้
นี่เลยนี่เลย
นี้เลยล่ะจัดไป
ลบกำลังดีเลยตอนนี้
ลบอย่างเยอะเลยโอ้โหโอเค
<laughs> มาตอนนี้ต้องเอาจริงแล้ว
ที่แรกว่าจะ
วอร์มเมื่อกี้แค่วอร์มมือเฉยๆ เมื่อกี้ยังไม่ได้เอาจริงวอร์มมือเฉยๆ
ขึ้นเอก่อนแล้วค่อยเล่นเอสบาย เอจุดเลยที่นี่
เอสยศเอสเหรอ ผมยศ
เหมือนจะมีสามตัว
ผมมองไม่เห็นเลยครับ
โดดเป็นเหมือนกัน
ซ้ายบน
ซ้ายบนโอเค เงียนขึ้นไปอีกไม่ได้แล้ว อ๋อเห็นละ
ตื้นตื้น
ติดต้นกระบองเพชรโอ้ติดต้นกระบอง
ได้อย่างนี้คือผมก็ได้โอ้โหคนนี้ น่าภูมิใจนะ
ตอนนี้ทุกคนได้ปืนแต่ผมไม่มีเลย ไม่มีปืน
โอ้โหผมก็ไม่มีเลย
มันหายไปไหนหมด
ดูได้มีคนที่
มีคนอยู่ใกล้ผม
ได้ตุ๊ตี้แล้ว
เจ็บ
ไหนไหนไหนเบอร์อะไร
มันอยู่ ผมเบอร์2มันอยู่หน้าผมเลยเนี่ยอยู่บ้านข้างหน้า เอ้า อยู่บ้าน
อุ้ย
Enemies ahead.
กันไปแล้ว
ล้ม สองตัว โอ้กระสุนเหลือ2 นัด
Watch out! Watch out!
กระสุนเหลือ2 นัด
มันอยู่ไหนมันอยู่ตึกพี่ไหมอะ
ไม่มันอยู่ข้างหน้าผมเลย ไอ้บ้านสีฟ้า อุ้ยกระสุนหมด โดนหัวไป2 นัดแล้วอ่ะ2 ตัวเลย2 ตัวเลยพี่
ไหนอยู่ไหนนี่
อยู่บ้านสีฟ้าข้างหน้าผมเนี่ย บ้านสีฟ้า หน้าผมเลยเนี่ย บ้านนี้เลยเนี่ยหน้าผมเลยเนี่ย นั่นแหละบ้านหลังนี้แหละสีฟ้า2 ตัวอยู่ในห้อง
โอ้เจอละ
เอ้ยกระสุนผมหมดผมไม่มีกระสุน
ในห้องซ้าย
ใช่ใช่ห้องข้างหน้าเลยเนี่ย
น็อกแล้วตัวนึง
สวย สวย
เดินเลยเพื่อนเดินเลย อุ้ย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 
ขอเอากระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อยครับ
โอ้ยจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้ว วิ่งลงๆเลย ตรงมาตรงมา เฮ้ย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 
มันอยู่ไหน
ผม mark ไม่ได้บอกไปไม่ได้
มันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ใช่ใช่ข้างนอก
เฮ้ยโอ้ เห็นแล้ว
ตรงแอ ตรงแอ
ตาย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 
เออ
โอเคครับ กลับมาแล้ว
สวย
ไปไหนมากิ๊กกี้
ของจริง
แน่นอนบอกแล้วเมื่อกี้แค่วอร์มมือเฉยๆ <laughs> รอบนี้เอาจริง
ข้างบนมีเอเคนะใครเอาอ่ะบนมีเอเค
เอ้ยที่ศพ ผมไม่ครับ
นอกแป๊บ อุ้ยอุ้ยบอดมา
ไม่ทันหรอก <laughs> ลาก่อน เติมยาน้ำกัน
โคตรอึดอะ โดนยิงนี่ระเบิดยังยาก
รู้สึกว่าจะปรับ
ติดด้วย
มีบอทสวย เนี่ยตรงนี้มียาน้ำ ตรงนี้ก็มียาขวดอีกยาแก้ปวดไม่ใช่
มี SKS
SKS
น้ำอย่าน้ำอย่าน้ำอย่า
เฮ้ย
SKS
ติดแน่
เล่น SKS ดีกว่า โอเค เอาลากไม่ได้
I got supplies.
ตอนนี้
ยาเหลือ
ยา
อ้าวรถติดเลยแล้ววะ
<laughs> ติดอยู่เลยเหรอ
อ้าว เรียบร้อย
ค้างอยู่ตรงนี้สุดเถอะ <laughs> เราต้องวิ่งเข้าวงแล้วล่ะ
เอาลั่นลั่น
<laughs> อย่านะ
หลายเรื่องจริง
ช่วงนี้ยิ่งหลอนๆอยู่ด้วย ไม่รู้โดนตัวไหนมา แต่หลอนมาก
ๆมาเจอรถแล้วค่ะ
ไปตรงไหนดี เมืองนี้นะ
กระบะ
เปกาโด
เฮ้ยเราต้องพาอาวุธไปกระดูกเข้าไปตายเนี่ย
<laughs> งั้นเอา
ไปมอบไปมอบ
ไม่รอด
<laughs> เอาของไปให้ หรือว่าจะไป <laughs> หรือว่าจะไปตรงเขาตรงนี้ น่าจะโอเคอยู่นะ
เหมือนจะมีดีเลย์ด้วยนะระเบิด
ใช่ใช่5 วิ
5 วิป่ะ
ใช่ใช่5 วิ
อุ้ย
ทำไมจอดรถท่านี้ <laughs> หรือว่ารถเราแรงเกินไป โอ้กระสุนสีฟ้าทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีคนไม่เอ่ย
<laughs> ต้องยิงท้าทาย โอ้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 
อื มอืม
อ๋อ <laughs> กลับเองได้ด้วย
โอ้ไม่เคย
ระบบฟิสิกส์มัน พ่ายแพ้ไปแล้ว
ตอนนี้เราแข่งกันอยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวไม่ใช่เหรอโอ้ยเอเชียวะ
อะไรอะ
PUBG Mobile
แข่งอะเหรอ เอ้า
ไอ้มีคุณสามก็อย่างที่ไม่มี
กดเติมน้ำมันไม่ได้อะ น้ำมันยังไม่หมด อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อย่างแรง
ขวามือขวามือ
คาเหรอคาหรือเอ็มน่าจะเอ็มเอ้ยน่าจะ
เอารถ
น่า
คา
น่าจะน่าจะ คามั้ง
เสียงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น่าจะคา เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยิงติดฟาง
หัวแตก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 เฮ้ย
มันหลบไปแล้วอ่ะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอา
มันหลบไปแล้ว
Marked a location.
เห็นหัวนิดเดียวอ่ะ โอ้โหกระสุนหมด หมดแม็กก่อน เห็นปะพี่บูมเห็นปะ Position เนินเขานี่มันดีมาก
ผมละวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้หลบเนินเขาได้พอดีเลย อยู่หลังหินแล้ว
เล่นสบายเลย position นั้น
นี่อยู่ตรงนี้
Enemies ahead. Enemies ahead. Mark the location. Mark the location.
โอ้ยสวย
น็อกแล้ว
ซ้ำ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 
ทำไม่ได้มันลงไปละ เพื่อนเองอยู่ไหน
ระเบิดระเบิดระเบิด วิ่งนำมาก่อนเลย <laughs> เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นู่นป่ะใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่อยู่นู่น
ใช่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 
โอ้ยยิงมากยิงยากมากอ่ะยิงมาก
บักมันบักเนินมันบักเนิน
โอ้ยยิงไม่โดน
ไอตัวที่มันนอกอยู่ตรง
อยู่หลังหินนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ ใช่ใช่
อุ้ย แม่นด้วย
ใช่ น่าจะคูณ4หรือเปล่า
โอ้
มัน
ผมจะมาแล้ว อุ้ย
ขอเติมยาแป๊บหนึ่ง เติมยาแป๊บหนึ่ง
Watch out!
นอนตรงเนี้ย
โอเคครับ
ขึ้นมาแล้ว
ขวา
อื้อหือ
<laughs>
นิดเดียว
ยิงไอตัวที่มันเคยล้มแล้วอะแต่ว่าไอตัวขวาเข้ามาอีกเมื่อกี้